อ่ะสวัสดีครับวันนี้ ปาบาแม่บีน้องบีมก็อยู่กันที่สุนทรีแลนด์แดนตุ๊กตานะ ความจริงเราเคยมาแล้วนะแต่3 ปีที่แล้วอะนานมากมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ไปครับตอนนี้เราจะเข้าดินแดนตุ๊กตาแล้ว
ไป วันนั้นเราไปพัทยาเราจะไป Teddy Bear Museum อดเที่ยวปิดไปแล้วบีมดูดิบีมดูหมีตัวนี้ดิ โอ้ใหญ่มากเลยอ่ะโอ้ มาเข้าไปข้างในกันครับอะไรอะไรอะไรแม่บีเป็นอะไร โอ
ประตูพัก้เบา
น้องๆดูสิตุ๊กตาหมีเต็มเลยอ่ะโอ้ บีมงงเลย เยอะมากเลย นี่ที่เห็นคือตุ๊กตาหมีทุกตัวนะ เป็นตุ๊กตาของจริง ว้าว
ๆโอ้
บีมเดี๋ยวป้าถามจำได้ป่ะว่าเคยมาตอนเด็กๆอ่ะ
เยอะ จำไม่ได้
จำไม่ได้3-4 ปีที่แล้ว
ไม่ได้หรอกอุ้ยร้านกาแฟ
ใช่ร้านกาแฟเข้าได้ป่ะบีลองเปิดบีลองเปิดดิเข้าได้ป่ะ
ถ้าเปิดประตูได้นะ
เฮ้ยบีมเข้าไปซื้อกาแฟหน่อยเร็วเนี่ย ไปบอกกับบอกคนขายว่าเอสเย็นแก้วหนึ่งบอกเงี้ยเขารู้ป้ากินเอสเย็น นี่ไงคนขายอ่ะ คนขายครับเอาเอสเปรสโซ่เย็นแก้วหนึ่งครับ
ขอใช้น้ำผิวหน่อย
ชานมไข่มุก <laughs> แม่บีระวังหัวนะครับตรงนี้แต่งงานแล้วก็มีลูกหลายคนเลยดูดิ
ไม่ใช่ลูกเขาเป็นเด็กที่แบบว่ามาถือช่อดอกไม้
ไม่ใช่อ่ะ อ๋ออุ้ยสวยอ่ะ
นี่ดูดวงแน่เลย ว่า
น่าจะใช่
โต๊ะดู
เป็นพ่อมดหรือเปล่าหมีตัวเนี้ย
เหมือนโต๊ะดูดวงเลย
<laughs> บีมดูดิเนี่ยเข้าได้บ้านหลังเนี้ยบีมเข้าไปดิ นี่มีหมีอยู่ข้างในนะ ว้าว
ฮัลโหล
<laughs>
ว่าไง
บีหมีใส่ชุดนักเรียน
มีเรียน
โอ้นี่เดินเพลินดีเหมือนกันนะ บีมดูแม่เลย
มีหัวใจห้อย
ใช่ เนี่ยมันจะมีชั้น2เนี่ยขึ้นได้นะบีอุ้ยเปิดแอร์เย็นนะ อุ้ยตรงนี้สวยอ่ะดูดิเจ้าหญิงเจ้าชาย
โอ้ น่ารัก
บีหมีเงาะป่า
ไก่
ไหนแม่บีลองนับซิหมีมีกี่ตัวตรงเนี้ยตัวเล็ก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
อุ้ย นี่ไม่ใช่หมีนี่บีม
นึกว่าหมี
<laughs> โอ้ นึกว่าหมีมายืนนิ่งๆ
แม่ตัวนี้อยู่ในตู้ โคเวฟ
ยังอยู่ในไมโครเวฟเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตู้ไมโครเวฟมั่วบีม
มีเงาะมีเงาะ
มาเดินกันต่อครับ <laughs> หมีเงาะป่าฟันเหยิน
ฟันอยู่ดิ
ฟันเหรอ
ใครเอาฟันมาใส่ให้เนี่ย
แม่บีเป็นไรแม่บี เหมือนเลยอะ
ฟันไม่เหมือนเขาไง
แต่มันจะไม่เหมือนตรงน้องมีฟันเหรอ
อ๋อไม่เหมือนตรงบีมฟันหล่อเหรออ่ะไปครับเราเดินเข้ามาเรื่อยๆ กว้างใหญ่ดีเหมือนกันนะที่เนี้ย
โอ้อันนี้เป็น หมีประจำ
หมีประจำชาติ
แต่ละประเทศ
แต่ละประเทศนี่ไงข้างบนข้างบนบีข้างบนมีบอก ที่นี่นะครับค่าเข้าผู้ใหญ่80เด็ก
40
40 อุ้ยหมีเมืองจีน
ชั่วโมง ว้าวมีแพนด้า
อ๋อ
ตาดำ
ถอดรองเท้าเข้าไปได้บีมถอดรองเท้า
แพนด้านะ
เนี่ยเขามีป้ายถอดรองเท้า บีมบอกเห็นแล้วยากเข้าไป ทำอะไร <laughs> ส่งไฟอ่ะ
แต่แดงจระเข้เป็นแพนด้า
อ่ะเอาดิเอาดิยังไง อะไรแสดงจระเข้เป็นแพนด้า บี นั้นหมีผีกองกอยเปล่า ไม่ตาโบโบว่าเอ้าเนี่ยตาดำๆอ่ะ
แพนด้าไงแพนด้าตาดำ แพนด้าตาดำ
น่ารักดีอ่ะ ป่ะอ๋อนี่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
ทำไม
กิโมโนกิโมโน
ป๊าป๊า เมืองญี่ปุ่นหนาวเหรอ
ประเทศญี่ปุ่นหนาวหิมะตกนะ
ทำไมหนาวอ่ะ
อ้าวก็ประเทศเขาเป็นเมืองหนาวเนี่ยภูเขาไฟฟูจิอ่ะ
แพนด้าย้ายไปอยู่เมืองจีน
ใช่
ไปญี่ปุ่น
นี่แต่ละโซนแต่ละโซนเขาก็ ตกแต่งสวยงามอ่ะ อันนี้ผีอียิปต์ไงเอ้ยไม่ใช่ผีอียิปต์ หมีอียิปต์ บีมเดินเข้าไปเดินออกเลยบีมกลัว
อียิปต์
อียิปต์ไงประเทศอียิปต์ไงสฟิงค์สฟิงค์อ่ะ
หมีแต่งตัวเป็นนี่ประเทศอียิปต์
ใช่ ทำไมบีมกลัวเหรอเข้ามาเมื่อกี้
น้ำมิมนึกว่าศาสนาคริสต์ไงแต่งตัวแบบนี้เหมือนเข้าโบสถ์เหมือนเข้าโบสถ์ศาสนาคริสต์
มัมมี่ มีมัมมี่
ไหน อุ้ย เจ๋งอ่ะมัมมี่
มีมัมมี่
หมีเป็นมัมมี่ ป่ะ ใช่บีมรู้ได้ไงคาวบอย
เขาดูการแต่งตัว
เหรอนี่ครับหมีคาวบอยครับ
เท่อะ
ว้าว
อันนี้ก็ต้องเป็นเมืองไอเบนแน่เลย
อะไรนะ
ต้องเป็นเมืองไอเบนตรงนี้นี่
หมี
อ๋อไอแลนด์
ไอแลนด์นี่คาวบอยขึ้นไปได้นะชั้น2นะ นี่โซนไหนครับตรงนี้เข้าไปดูสิ อุ้ยปลาชอบโซนนี้น่ารักอ่ะ
น้ำมิมก็ชอบ
เอ็กกิโมอ่ะ
ตรงนี้ก็เข้าไปได้
ว้าว โอ้เหมือนเลยเหมือนเลยครอบครัวเอ็กกิมู นี่บาบาให้น้องบีมถ่ายรูปดูบีมดิเข้าไปเลยอ่ะ
นี่มีหลังใหญ่
ใช่ แล้วทำไมบีมไม่เข้าอันใหญ่อ่ะบีมไม่เข้าอันเล็กทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะเข้าได้อ่ะนะ
อันนี้ทางไปบีมเนี่ยทางเข้าไป
เป็นบ้านเขาบ้านลงไปทีนึง
เปลี่ยนโซนแล้วตอนนี้เปลี่ยนโซนแล้ว
อุ้ย บีมรู้ไหมนี่โซนอะไร
หมีคนป้า เนี่ยหมีคนป้า
เราไม่ได้ใส่ชุดคนป่าค่ะ
ก็เนี่ยดูดิเขาใส่ชุดเสือ
อ้าวขอยืมชุดได้ไหม
ทาซานทาซาน
<laughs> ทาซานบีมระวังลิงนะ ลิงตรงต้นไม้
ลิงจ๋อ
ระวังลิงกัดนะ
เข้าไปได้เปล่า
ถอดรองเท้าครับเข้าได้หมดแต่ต้องถอดรองเท้า
อุ้ยมีผลไม้ด้วยสุกยังเนี่ย
ใช่
อยากจะกินแล้วนี่ลูกอะไรเนี่ย
บี มทำอะไรอะ
เอา ตกใจเลย
เอาหัวเข้าไปมุดทำไมเราลงทุนไปถึงพัทยา ที่บ้านเราก็มีนะ สุนทรีแลนด์แดนตุ๊กตา อะไรใส่ได้เหรอ
คนป่า
อุ้ย <laughs> อ๋อ ทรงผมยิกยิกไงทรงผมยิกยิกโอ้นี่บริเวณโซนนี้ครับ หมีคนป้าหมีคนป้าทาซานทาซานทาซาน ใครที่ชอบถ่ายรูปอะแนะนำเลยที่เนี้ยคุ้มมากมุมถ่ายรูปเพียบ
เย็นด้วย
ใช่ติดแอร์นะไม่ร้อนนะ อ่ะเราไปอีกโซนหนึ่งแล้วครับแม่บี
ตอนนี้มา
ชุดไทยชุดไทยหมีชุดไทย
ไทย โอ้สงกรานต์แน่เลย
ประเพณีไทยเหรอ
ฮะ
เอ้ยประเพณีลอยกระทงแบบมีน้ำเหมือนลอยกระทง
ใช่ใช่ แต่ก่อนมีน้ำแต่ตอนนี้เขาเอาน้ำออกป๋าจำได้
ใช่
ทำไมแต่ก่อนเขาต้องใส่น้ำด้วย
ก็แบบสวยงามไง นี่ไงประกวดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยใส่ชุดไทยเนี่ย
เทพีสงกรานต์นี่ไง
นี่สงกรานต์แน่นอนมีขันอย่างเงี้ย
เป็นน้ำแน่นอนได้ไหม
น่ารักเลยอ่ะ รดน้ำดำหัวรดน้ำดำหัว
รดน้ำ
ไปข้ามสะพานไปไหนข้ามสะพานไปไหน
ครับพานไปหา
ว้าวตรงนี้สวยอ่ะ นี่ไปอีกโซนหนึ่งแล้ว
เหมือนคณะละครสัตว์อะไรเงี้ย
นี่ไง
เหรอ
คณะละครสัตว์ที่เล่นแบบ
ตลก
มีตัวตลกคณะ
อ๋อ น่ารักดีอ่ะ
ก็ตัว
นั่นไงนั่นไงนู่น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  ต่อตัวต่อตัว
มีกายกรรมไง
ทำท่าอะไร ท่าอะไร นี่โซนต่อไปนะครับเป็นเขาวงกตบีมนำหน้าไปหาทางออกให้เจอ หุยเสียงอะไรฮะ หุย
จะแสดงละครแล้ว
เหรอ นั่นนะ ตึ๊ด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 นี่อะไรครับการแสดงนี้เรียกว่าอะไรครับ
ลิงจ๋อ
ลิงจอแล้วครับโอ้โห สุดยอดมากๆครับเป็นการแสดงที่อลังการมากๆครับโอ้โห อันนั้นนะบีบอยบีบอย ไปให้บีมไปหาทางออก เขาวงกตนะครับ เขาวงอุ้ย หางหมี ดูดิบีมจะหาทางออกได้ป่ะอะไรอะไรอะไร
ตกใจ
<laughs> เขามาเจองิ้นหล่อนเลยอ่ะ อุ้ยอะไรอะไร
ไปเลย
ตกใจหมด
หมีแม่นาค
มีแม่นาคเหรอ
อาจีน้ำมิมเดินเข้า
เนี่ยมีลูกหมีแล้วก็มือยาว้
โอ อ๋อถึงว่าที่เราเห็นเนี่ย
หมีแม่นาค
น้ำบิมนึกว่าจระเข้ฟันหาง
ไปเหอะเราไปเหอะ
น้ำบิม
มาทางนี้ยัง
เข้ามาก็ตกใจ
ไปหาทางออกให้เจอ อะไรบีม
ว้า
อะไร อุ้ย หมี
ชุดขาวเลยอ่ะ
น่ากลัว
ชุดขาวเลยอ่ะ
เราจะออกได้ไหมเนี่ยแม่บี
หนูมาดูนะ
หนูมาดีนะ
โอ้ยดูสิ
นี่ก็ไม่นาคเนี่ย เจอทางออกยัง เนี่ยไหลหมีฟันเหยิน
อ้าวเจอแล้วนี่ไง
ทางออกแล้วเหรอ ใครนำมาเนี่ย
บีมนำมา
โอ้บีมเก่งบีมเก่งบีมเก่งเจอทางออกแล้วครับว้าว
โอ้
อ๋อนี่เราออกมาตรงนี้แล้วตรงนี้สวยงามเลยอ่ะว้า
แล้วก็ไปตรงนั้นบนใช่ไหม
ว ใช่มีเก้าอี้ให้นั่งถ่ายรูปด้วย
ครับราชาแล้ว
<laughs> อ่ะปะ
เหมือนอันนี้เป็นอาณาจักรแห่งราชวัง
เหรอ นี่อันนี้อะไรนะบีเอลซ่าเหรอ
เอลซ่า
เอลซ่าบี
อี
แล้วผมใครเนี่ย
ผมใคร
ผมใครอะ
นี่อยู่ข้างบนเจ้าชายเจ้าหญิง
ฮะ ไหน นี่หนังเรื่องอะไรนะหนังเรื่องอะไรนะลาพันเซลที่ผมยาวๆอะ
อันนี้มีเจ้าชาย
ใช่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 สโนไวท์ก็คนแคะ นี่คนแคะคนที่8เหรอ
ตอนนี้น้ำมิมเป็นอาเหล่ากงแล้ว
คนแคะคนที่ 8
หนึ่ง
ผมขาว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดพอดี7 คน
อ้าวแล้วไม่หายไปไหนคนหนึ่งอะ
แอบไปอยู่ในตู้
อ๋อ คนอยู่นี่อยู่ในตู้
ตอนนี้น้ำมิมเคยดู
ตอนนั้นมันเป็น
นี่เทเลท็อปปี้
เลย
ใช่เทเลท็อปปี้
ตัวนี้ก็เคยดู
นี่ก็เทเลท็อปปี้
เอาพี่ทหาร
หมีทหารหมีทหาร
อ่ะสวัสดีค่ะ
วิเพิร์ด
อะไรเขายังไม่ได้สั่งลงโทษเลย ตลกตลก ออกแล้ว สนุกดี
บาย
อันนี้ตอนเข้าแม่บีเขาเอาบัตรไปล้วงรางวัลแล้วได้เป็นพวงกุญแจ ก็สนุกสนานมากๆไม่ร้อนด้วยแอร์เย็นที่สุนทรีแลนด์แดนตุ๊กตานะ